ไทลินอลห้าร้อย ยาบรรเทาปวดลดไข้ อิ่มสะดวกที่ เซเว่น อีเลฟเว่น อร่อยตามใจกับหม้อส่วนตัวได้ที่ชาบูชิ Oriental Princess Beauty First Class
วรรณกรรมอมตะอย่างสี่แผ่นดินเคยถูกนำมาดัดแปลงเป็นผลงานในรูปแบบต่างๆมาแล้วหลายต่อหลายครั้งครับและในแต่ละครั้งนั้นก็มีการตีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้สร้างและเมื่อวรรณกรรมชิ้นเยี่ยมเรื่องนี้ครับถูกนำมาถ่ายทอดในรูปแบบของมิวสิคัลแก่นสารสำคัญที่ละครเวทีเรื่องนี้ต้องการจะนำเสนอนั่นก็คือความผูกพันและจิตสำนึกของคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จากแก่นสารสำคัญในข้อนี้ครับทำให้สี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล กลายเป็นที่กล่าวขวัญของผู้ชมภายในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนครับ เราลองไปฟังกันครับว่าผู้ที่ได้ชมมีความคิดเห็นกันอย่างไรกับการตีความครั้งนี้ของสี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล
ผมก็รู้สึกว่า ประทับใจนะครับประทับใจในความจงรักภักดีของประชาชนคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยิ่งก็ก็ยังเห็นได้ชัดนะครับเนี่ยซึ่งความจริงแล้วเนื้อเรื่องนี้ก็ก็เขียนอย่างนั้นจริงๆแล้วก็ประชาชนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ที่สำคัญก็คือว่าได้สะท้อนให้เห็นนะฮะว่า สถาบันนั้นได้ทำอะไรให้กับประเทศไทยให้กับประชาชนมาในอดีตบ้างเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ความจริงแล้วน่าจะอัดเทปแล้วก็ส่งให้ให้ทั่วๆไปนะครับได้ดูได้มากเพราะว่าจะเห็นชัดเจนว่าประชาชนนั้นรักสถาบันพระมหากษัตริย์
เนื้อหาแมสเสจที่ส่งนะฮะโดยเฉพาะเรื่อง ความรักต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ตรงประเด็นมากครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบก็คือไม่อ้อมค้อมแล้วผมคิดว่ามันตรงกับตรงกับยุคนะฮะคือยุคนี้ เอ่อเราบอกไปเลยครับว่าเรารักพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะอายกับการพูดคำนี้
ในหลวงของแผ่นดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
โหมันโดนมากครับดูแล้วแล้วชื่นชมมากคือแบบนับถือจริงๆที่แบบว่าหยิบประเด็นนี้ขึ้นมา
ได้อยู่รับใช้ในหลวงเห็นสิ่งที่ทรงเป็นห่วงทรงทำเพื่อพ้องชน นำสยามด้วยเปี่ยมล้นพระปรีชา
เวอร์ชั่นนี้ของคุณบอยนี่ผมว่ามันเข้ายุคเข้าสมัยมากครับมีการตีความหลายๆอย่างที่เรียกว่า นอกจากนอกจากถ่ายทอดอารมณ์ของแผ่นดินที่แตกต่างกันออกมาได้ตามตรงตามหนังสือนะครับ แต่ผมว่าสิ่งหนึ่งที่จะกินใจของคนดูที่มาดูเวอร์ชันนี้เนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวอีกหลาย ๆ อย่างที่ ที่เรียกว่า มันร่วมสมัยอ่ะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของคนในอดีตเลยอ่ะที่มาดูนี่ทุกอย่างมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องราวของเราใกล้ ๆ ตัวปัจจุบันตอนนี้เลย ทั้งที่ในเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแต่ทำไมสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันวนเวียนอยู่ในหัวเหมือนกับเรื่องที่เกิดรอบตัวเราเหลือเกินก็ไม่รู้
เปลี่ยนแปลง เพื่อความรุ่งเรือง จะเรียกว่าเนรคุณอย่างไร อ้างความรุ่งเรืองอยู่ทำไม ที่ทำไปก็เพื่อตัวเอง ต้องการอำนาจก็เท่านั้นระวังคำพูดให้ดี
คนเราถ้าเราได้ดูตรงนี้เนี่ย ก็จะแล้วก็ได้คิดด้วยนะฮะมันก็จะทำให้เรานะครับในแง่การเมืองในปัจจุบัน ซึ่งเราก็เห็นว่ามันค่อนข้างจะแบ่งแยกกัน หรือว่าคิดไปคนละแบบคิดไปคนละอย่างเนี่ยเรื่องนี้ก็คงจะช่วยสอนให้เราได้รู้ว่าบางทีสิ่งที่เราคิด มันก็อาจจะไม่เหมือนกับที่ที่เราคิดไว้แน่นอนความเปลี่ยนแปลงก็ย่อมต้องมี แต่มันต้องเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วการทำอะไรที่รวดเร็วใจร้อนเนี่ยมันส่งผลอย่างนี้มาแล้วในอดีต
เปลี่ยนแปลงสยามชั่ววันอย่างนี้ เห็นที่รีบร้อนเกินไป รีบร้อนตรงไหนความเจริญรออยู่เพื่อคนไทย คนไทยยังไม่เข้าใจ การเรียนรู้ใช้เวลาประชาธิปไตยไม่นานกว่าจะเข้าใจ
เราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาหลายอย่าง แต่ถ้าเรามีที่ที่ ที่เป็นศูนย์รวมอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เราก็มั่นใจว่าเราผ่านได้ ผ่านได้แน่นอน
ในหลวงจะทรงคืนกลับมาพระนคร พ้นทุกข์พ้นร้อนกันสักที
ผมคิดว่าบทสรุปข้อสรุป ของละครนี้ก็คือมันมีบางเรื่องที่เราควรจะต้องยึดเหนี่ยวไว้ นะครับ ถือว่าเป็นแก่นสารของความเป็นความเป็นไทย ซึ่งก็ชัดเจนว่าสิ่งนั้นคืออะไร
ความหวังและความสดใส พรังพรูในจิตใจ เมื่อในหลวงทรงคืนมา นานแล้วที่เฝ้าแต่รอ ศูนย์รวมใจประชา ทรงกลับคืนมายังบ้านเรา
สังเกตไหมน้องเวลาที่น้ำท่วมเนี่ยเราก็จะวิกฤตน้ำท่วมอ่ะ เวลาที่พระเจ้าอยู่หัวเราออกมารับสั่งอะไรบางอย่างออกมา ทรงแนะนำอะไรบางอย่าง เราจะรู้สึก เชื่อมั่น
พระเจ้าอยู่หัวคือสายสัมพันธ์ผูกรวมดวงใจของเรา คืนแผ่นดินลำเนาที่เราเคยร่มเย็นสืบมา
ผมคิดว่าวิญญาณของคนไทยยังไงก็อยู่ กับ สถาบันพระมหากษัตริย์
รู้สึกว่าภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยในแผ่นดินนี้ครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์นั้นเนี่ยก็เป็นสถาบันที่คู่บ้านคู่เมืองและก็ควรที่จะปกปักรักษาไว้ตลอดไปนะครับ
ในวันนั้น วันที่อีฉัน ได้เห็นในหลวงเป็นครั้งแรก จากการอบรมสั่งสอนที่ได้รับมาจากบรรพบุรุษ ให้จงรักและภักดีต่อพระเจ้าอยู่หัว ทำให้อีฉัน ได้แต่ฟุบหน้า และก้มลงกราบนิ่งอยู่อย่างนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านพ้นไป เมื่ออีฉันเติบใหญ่ และได้เห็นในสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวทรงทำให้แก่พวกเรา ให้พวกเราได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข การก้มลงกราบพระเจ้าแผ่นดินของอีฉัน จึงมิใช่การกราบที่มาจากการอบรมสั่งสอน หากแต่เกิดจากความเข้าใจ และตระหนักถึง พระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้
เป็นละครเวทีที่คนไทยทุกคนควรจะต้องดูครับ
ละครเรื่องนี้เหมาะกับเหมาะกับยุคปัจจุบันซึ่งคนรุ่นใหม่น่าจะมาดูจะได้เข้าใจว่าทำไมเราถึงต้องรักในหลวง
หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่
เรารักในหลวงของเราเป็นเรื่องที่เตือนสติคนไทยเรา
ผมเชื่อว่าดูแล้วเขาจะกลับมาคิดถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์
ที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน
ก็อยากให้คนไทยได้ดูมากๆนะฮะ
ถ้า เยาวชนรวมไปถึงคนไทย ทุกระดับชั้นได้มีโอกาสมาชมละครนี้แล้วกลับไปคิดผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างมาก
คือเราเราดูเราก็ได้ความประทับใจได้ความซาบซึ้งได้ความรักชาติได้หลายหลายหลายอย่างบทเรียนเป็นสิ่งที่ดีทุกคนควรจะมาดู
มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่ ลืม
ทั้งหมดนั้นคือความรู้สึกของผู้ที่ได้ชมสี่แผ่นดิน เดอะ มิวสิคัล ครับที่เต็มไปด้วยความประทับใจความอิ่มเอิบและอีกหลากหลายความรู้สึกครับที่ทำให้ละครเวทีเรื่องนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจของใครหลายๆคน และคงจะไม่มากเกินไปครับถ้าผมจะบอกว่านี่คือละครเวทีเพื่อคนไทยทุกคนครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ